สวัสดีค่ะ ช่องยาย วรรณพาแซ่บนะคะ วันนี้จะมา แบ่งปันวิธีห่อส้มวัวนะคะ ส้มวัวนี่โลนึงนะคะ ใช้กระเทียม2 ขีด ใช้กระเทียม2 ขีด แล้วก็ข้าวเหนียว เท่าๆกับกระเทียมค่ะทุกคน มันต้องเอานั่นน้ำข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวเท่ากัน เท่ากับกระเทียม2 ขีด แล้วก็ เกลือ ผงนัวนิดนึงผงนัวใส่นิดนึง เพื่อความนัว แล้วก็เกลือ หนึ่ง ครึ่งช้อนช้อนชาละค่ะทุกคน มันจะได้แบบนั้นแล้วก็ คั้นให้เข้ากันเลยนะคะ คั้นให้เป็นเลยอะให้เป็นกับมือเลยอะ ส้มวัว วิธีทำง่ายๆนะคะอันนี้สูตรของ ยโสธร กระเทียมนะคะ ใช้กระเทียมเม็ดใหญ่นะคะทุกคน ใช้กระเทียมเม็ดใหญ่ ไม่ต้องสับให้ละเอียดมาก นี่ค่ะ คั้นไป คั้นไป คั้นให้มันเข้ากันนะคะ ให้เข้ากับหอมกระเทียม กระเทียมแล้วก็ ข้าวเหนียวให้มันเข้ากัน คั้นนานเลยนะ จะได้นั่นเลย วิธีทำเนื้อส้ม เนื้อวัวส้มส้มวัวส้มวัวห่อใบตอง ให้มันพอมันเข้ากันแล้วแล้วก็ คั้นบีบ นวด กลัวเกลือไม่พอเราก็เพิ่มนิดหน่อย ค่อยๆเพิ่มเดี๋ยวมันจะเค็ม ใช้ประมาณช้อนโต๊ะค่ะทุกคน1 ช้อนโต๊ะ เนื้อกิโลนึง ทำกินค่ะวิธีทำง่ายๆ ให้เนื้อมันเข้ากับพวกเครื่อง คั้นไป ให้มันเหนียว ไม่ต้องใส่พริกหรอกค่ะจะกินก็ค่อยใส่ลูกโดดเอา เนื้อวัวหรือว่าส้มวัวหรือว่า ส้มหมูทำเหมือนกันนะคะทุกคนแต่ว่าส้มหมู บางทีก็จะใส่พวก หนังมันอะ เนื้อวัวเนี่ยเราใช้เฉพาะเนื้ออย่างเดียวนะคะเนื้อล้วนๆก็คือว่า ถ้าเราไป ใช้ของไอ้นั่นนะ ถ้าว่ามันมีเอ็นน่ะเนี่ยหอมแล้ว หอมแล้ว แล้วก็ปั้น เพื่อที่จะห่อ จะใช้อันเดียวปั้นไว้นะคะทุกคน ทั้งสองข้างนะคะ มันจะได้แบบทำ ปั้นให้มันเป็นก้อนแล้วเราไปห่อใบตอง ทำไปเถอะเราทำกินเองก้อนใหญ่ก้อนเล็ก ไปซื้อของกินก็ได้นะคะทุกคนแต่บางครั้งถ้าเราทำเองได้มันก็ดี ห่อใหญ่ไป เราทำกินเองเนาะ นี่ก็จะได้หลายห่อกิโลหนึ่งได้ตั้งเยอะอะ เอาห่อเล็กห่อใหญ่แล้วแต่ตามใจชอบเลย แล้ววิธีห่อนะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยนั่ง ใบตอง วิธีห่อนะคะทุกคน ใบตองนี้ต้องเอามาเช็ดนะคะ ต้องเอามาเช็ดเนี่ย ให้มันในนั่น เนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ ทำให้มันเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็เอาเนี่ย ห่อใหญ่ไปป่ะไม่รู้ แล้วก็พับ กดให้แน่นเลยนะคะ กดกดกดแล้วก็พับเห็นไหมเนาะ อันที่หนึ่ง คือว่าเอาให้แน่นๆเลยนะคะทุกคน เนี่ยแล้วก็จับกลีบนะคะ จับกลีบ เนี่ย เราห่อไว้ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นสวยเห็นไหมคะมันจะสวยมากเอาให้มันถ้ามันไม่สวยเราก็มาทำใหม่ได้ คือแล้วก็มัดหนังยาง มัดหนังยางไว้ จะเป็นส้มเนื้อห่อเบลอเลย <laughs> แต่ ห่อเบลอเลยกินห่อเดียวจบเลยค่ะทุกคน ทำกินเองง่ายๆเนี่ยค่ะวิธีทำนะคะห่อมันก็คล้ายๆเนี่ยค่ะ จับใบตองหน่อยก็ได้ จับให้มันเป็นสามมุม ใช้สองอันใช้ใบตองสองอันแล้วก็จับเป็นสามเหลี่ยม กดให้มันแน่นๆนะคะทุกคนเวลา จับกลีบก็จับหักลงไป หักลงไปจะเป็นสวยแล้วก็มัดหนังยาง มัดไว้ มัดให้แน่น เดี๋ยวมันก็เป็น ห่อใหญ่ไปป่ะ เนี่ยค่ะทุกคน ไม่เห็นเนาะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่เห็น เนี่ยค่ะ ห่อ มันรู้สึกมันจะใหญ่ไปแล้วก็เอาออกครึ่งนึงก็ได้มันใหญ่ไป มันเยอะไป ถ้าว่าทำขายนี้ขาดทุนตาย <laughs> อันนี้พอดีเราทำกินนะคะทุกคน เนี่ย จับให้มันดีๆเนื้อมันเหนียวอยู่แล้วล่ะค่ะ ใบตองใช้ใบตองนั่นก็ได้ช่วยก็ได้ ใบตองเราเช็ดแล้วนะคะทุกคน จับ เนี่ย พอกดตรงนี้เนี่ยช่วยกดตรงนี้หน่อยแล้วก็จับ วิธีห่อนะคะ คือใบตองพี่วันจะไม่นี่ค่ะมันยังก๊อบๆอยู่เลยอ่ะ เนี่ย ห่อแน่นๆ พอแน่นนะเวลาเราไอ้นั่นสวยมากเห็นไหมคะทุกคน อันเดียวก็พอนะจะได้สวยๆเนี่ยค่ะ สวยค่ะ แน่นๆ เอาสองอันเหรอ ใช้สองอันดีกว่า เนี่ยค่ะทุกคน น่ากินไหมคะ เอาสองอันเนี่ย วิธีทำหมู ส้มหมูส้มหมูส้มหมูส้มห่อเบ้อเร่อเลย เราทำกินเองเนาะ อย่างว่าแหละ มองไม่เห็นสวยๆเพราะว่า ใช้ใบตองเนี่ย ถ้าว่ามันเยอะไป ก็ครึ่งนึงก็ได้ค่ะ เยอะไปใหญ่ไป จะได้กินหลายๆวัน <laughs> ที่บ้านเขาชอบกิน ถ้าว่าเราอันนั้นน่ะไม่อยากกินดิบเราก็ไปเข้าไมโครเวฟแป๊บหนึ่งนะคะ เอาทิ้งไว้ประมาณ3วันก็จะเปรี้ยวเปรี้ยวก็อร่อย เนี่ยค่ะ หักพอนี่ก็จับกลีบหันมาแล้วก็ คว่ำมือ จับกลีบหันมาแล้วก็คว่ำมือวิธีห่อนะคะทุกคน มัดหนังยาง จริงๆอ่ะมันมัดตอกก็ได้แต่มัดหนังยางมันจะง่ายกว่ากัน ใช้ตอกมัดก็ได้ค่ะ คือ ค่ะขอลงคลิปแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนขอบคุณค่ะเนี่ยน่ากินมากเลยทำเองอร่อยเอง กินเองอร่อยเองกัน ค่ะถ้าใครชอบไม่กินเนื้อก็ใช้หมูก็ได้นะคะทุกคนขอบคุณค่ะ